เออ ปวดหัวจังเลย ว่าไงแฮร์รี่ เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับเกม LEGO Harry Potter กันต่อนะครับหลังจากความเดิมตอนที่แล้วเราได้รู้ว่าซิลิแบ็กไม่ได้เป็นคนฆ่าคนนะครับแต่เป็นเพื่อนของซิลิแบ็กกับพ่อของแฮร์รี่และแม่ของแฮร์รี่เป็นคนฆ่านะครับ คราวนี้วันนี้เรามาดูว่าเหตุการณ์จะเป็นไงต่อนะครับมาเริ่ม ไปไหนต่อ เฮ้ย นี่มันรูปปั้นนกเหรอ ยิงได้ไหม อุ้ยยิงได้ด้วย โอ้เก็บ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  เหมือนจะเสก ได้นะเดี๋ยวขอเปลี่ยนคาถาก่อน ปึ๊บ เป็นหุ่นกระป๋องดึง อ๋อดึงจุกน้ำ ดอกไม้เต็มเลย ยิงได้ไหมไม่ได้ เราไปไหนอ๋อนายนกคู่ อยู่ตรงนี้ อันล็อก โอเคต้นไม้เต็มเลย เอาไงดีเดี๋ยวค่อยมาแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาจัดการเข้าห้องก่อน น่าจะเป็นห้องพยาบาลนะ แฮร์รี่ เป็นไงมั่งหายแล้วแข็งแรงแล้ว โอ้สงสารน้องฮิปโปกิฟ ฮะเวลานี้ ลองใช้นี้สิ เครื่องย้อนเวลา ไปแฮร์รี่ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น อ๋อฉันเริ่มมึนหัวแล้ว เฮ้อ ดูเวลา ไป ฮะ นั่นไงดัมเบิลดอร์กำลังพาพิชฆาตมาฆ่า อ๋อฟักทอง ช้อน เหตุการณ์ก่อนหน้านั้นที่มันเกิดอะไรขึ้นที่แท้ก็เป็นฝีมือของแฮร์รี่กับรอนไอ้แฮร์รี่กับเฮอร์ไมโอนี่ อ๋อ แฮร์รี่กับเฮอร์ไมโอนี่ย้อนเวลามาเพื่อช่วยฮิปโปกริฟ แต่ก่อนจะนี่เรายิงก่อนแล้วกัน ยิงตรงไหนได้เอ่ย ยิงดอกไม้ก่อน โอ้ย ฟักทองก็ยิงได้ สวยได้อย่างเงี้ย อะไรอยู่ในถังอ่ะ โอ้ยปวดหู โอ้ยปวดหู ใส่ที่อุดหูก่อนแล้วกัน โอเคได้ละ ขอสำรวจก่อน ขอยิงดอกไม้ให้หมดก่อน ฟักทองฉันก็ยิงไม่ยั้ง นี่ นี่ไง ยิงได้หมดเลยเว้ย เอาให้หมด นี่นกโดนขังอยู่เหรอเราต้องช่วยนกปะ โอเค อันนี้ก็ยิงได้เหรอ ทำให้ลอยได้ไหมไม่ได้ เอ้าแล้วดอกไม้เอาไว้ทำอะไร โอ้ จับ เอาไปส่งอะไรได้มั่งส่งนกได้ไหม ส่งปลาได้ปะ ไม่ใช่เหรอ ใส่นกได้ปะ <laughs> นกสั่นนกสั่น <laughs> นกสั่น ทำอะไรได้มั่งอ่ะ ใส่กระถางเดียวเหรอโอเคโอเค วางทำไมล่ะยัดใส่กระถางสิ แล้วไงต่อเอ่ย ยิงฟักทองก่อน แล้ว กรง ไอ้กรงนี้ยังไง หมดแล้ว กระโดดลงไปได้ปะไม่ได้ อ๋อชนปลาให้ปลามันร่วง แล้วปลาให้นกกินเหรอ อ๋อ เอาปลาให้ฮิปโปกิฟกิน มันจะได้ดึงโซ่ ตรงนี้เสกอะไรได้นะ รู้สึกผมจะเสกได้ปะ ประกอบเป็นอะไรเอ่ย รู้สึกจะเป็น ที่ปิ้งไก่เหรอ อ๋อ แล้วเอาไก่ให้กินใช่ไหม แล้วไงต่อเอ่ย อ๋อ ขวานเฉาะ และอีนกเนี่ยไว้ทำไมอ่ะ ไปฮิปโปกิฟไปเร็ว เดี๋ยวนะก็โดนฆ่าหรอก อันนี้เร็ว ตามฉันมา แล้วก็ตัดมาเหตุการณ์ที่หมาดำกำลังสู้กับมนุษย์หมาป่า อ๋อปลอมเสียงเป็นหมาป่าตัวเมีย นี่เฮอร์ไมโอนี่ใช้นี้สิ อ๋อต้องมาเคลียร์ตรงนี้อีกเหรอ ยิงรังผึ้งก่อน โอ้ยมัวแต่ยิงชิ่งไปชิ่งมา โอ้ยผึ้งมาผึ้งมา โอ้ย โอ้ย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  เฮ้ยติดติดโอ้โหเกือบแล้ว โอ้ย มีรังผึ้งกี่อันเนี่ย โอ้ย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  ต้องยิงตรงนี้ โอเครังผึ้งพัง มาสำรวจกันก่อน ปุ๊บปุ๊บ ขยาย โอเคพังหมด ตรงนี้มีเหมือนอะไรอะสัญลักษณ์โจรสลัดเหรอเหรียญสีดำๆ เคลียร์ต้นไม้ก่อน เคลียร์ต้นไม้ให้หมดก่อน โห โห เฮ้ยเฮอร์เมอร์นี่หลบหน่อย หมดยังเอ่ย เคลียร์ให้โล่ง หมด เหรียญเยอะจนเก็บไม่ทันแล้ว ฝั่งนี้ก่อน เฮ้ยหิ่งห้อย โอ้ฝั่งนู้นมีอีก ถ้ามีสองคนนี่น่าจะเก็บได้เร็วขึ้นนะ แต่นี่เล่นคนเดียวก็เลยเก็บช้าหน่อย โอ้ โห ตรงนี้มีกบ ป่ามันใหญ่มากเลยอะ เหมือนเราต้องเอาชิ้นส่วนในเครื่องดนตรีป่ะ โอเค ดึงต้นไม้ โอเคโอ้ยไม่ได้ตั้งใจจะเอา วางก่อน ชิ้นส่วนนี้ไว้ทำอะไรไม่รู้เดี๋ยวก่อน เราเคลียร์ไปทีละอย่าง ไม่ได้ตรงนี้ขึ้นไม่ได้ เราต้องขึ้นทางนี้ป่ะ โอ้ยล่วงล่วง เสกได้ไหม ไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเราไปตรงนี้ก่อนว่ามันมีอะไรให้สำรวจ โอเค มีพิกซี่ต้องกำจัดพิกซี่ก่อน โอเค มันคืออะไร อ๋อเมฆฝน อ๋อเติมน้ำเติมน้ำ <laughs> ผีเสื้อเหรอเฮอร์ไมโอนี่ อ๋อแล้วก็จะลงน้ำ เฮอร์ไมโอนี่ว่ายน้ำสบายใจเลยนะ เฮ้ยตรงนี้มีของ เปลี่ยนตัวก่อน ให้แมวมาขุด มีอะไรอ่ะ โอ้มีชิ้นส่วน ปุ๊บ วางก่อน ทำไปทางขึ้นงานนี่เอง เดี๋ยวเอาชิ้นส่วนก่อนมันเอาไปทำอะไรอ่ะ โอ้ยจมน้ำ เอามาวางตรงนี้ก่อน อ้าวจมไปแล้ว อ้าวเครื่องดนตรีร่วงไปแล้ว ตรงนี้บอกมีอะไรปะ ตรงนี้มีอะไรอื่น เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ให้หมดก่อน ก็ไปเคลียร์ข้างล่าง เอาเฮอร์ไมโอนี่ตกน้ำ เฮ้ย ตรงนี้เสกได้ อ้าวร่วงไปแล้ว เก็บชิ้นส่วนสีทอง โอเค นี่แน่ ตรงนี้มีต้นไม้ ถอนให้หมด อันนี้กล่องมันเปิดไม่ได้สิเนาะ น่าจะไม่ได้นะ โอเค ต้องเรียนคาถาสะเดาะกุญแจหรือเปล่า โอ้ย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  ข้างใต้มีหีบ ยิงไอ้หนามมันออกไปก่อน ตรงนี้ต้นไม้เหรอ เสร็จแล้วก็ ปึ๊บ ดึงหีบขึ้นมา ปึ๊บ แล้วก็ยิง เอ้า อะไรอะ อะไรไม่รู้ได้อีกชิ้นส่วนหนึ่ง ปึ๊บ โอ้ยโอ้ยจมน้ำโถ ต้องไปเอามาใหม่เลย เอา ขึ้นไม่ได้ โอเค คิดว่าอาจจะต้องมาใช้เป็นแผ่นเพลงหรือเปล่า สร้างเป็นเครื่องดนตรี ปึ๊บ ใส่แผ่นเพลง ไม่ใช่เพลงนี้ หรือเปล่า หมาป่ามาหาเราแล้ว นี่แน่ฮิปโปกิฟช่วย เขายังเชื่อ อ้าวแฮร์รี่
<laughs> Oh.
อ๋อนี่ไงตอนที่แฮร์รี่กำลังจะโดนฆ่า อะไรอะ หมุนทำไมอะข้างบน ต้นไม้เยอะจัง โอ้ยลื่นลื่นลื่น เดี๋ยวเคลียร์ฝั่งนี้ให้หมดก่อนแล้วกันนะ ตรงนี้ ชิ้นส่วนเยอะนะ โอเค ยิงรัวแล้ว ไม่สนใจ อุ้ย ไม่แตกเหรอ แม่นเหลือเกิน อ๋อ ประกอบเป็นใบไม้ โอเค ปิด ดีไม่มีผึ้งนะเนี่ย เฮ้ยแฮร์รี่กำลังดูดวิญญาณ แฮร์รี่ร่างอดีตกำลังจะถูกดูดวิญญาณ แต่เฮอร์ไมโอนี่ยังเก็บชิ้นส่วนอยู่ <laughs> เฮอร์ไมโอนี่ชิล โชะโชะ สะบัด สะบัดให้หมด เพราะเราคือหน่วยทำลายล้าง ตรงนี้เหมือนต้องใช้ที่จอดน้ำแข็งเลยอะ ตรงกลางอะ แล้วเคลียร์พื้นที่ให้หมดก่อน โอ้ย ใกล้ๆก็ยิงไม่โดนเนอะ เฮ้ยลื่นลื่นลื่น ตรงนั้นขึ้นไม่ได้ เฮ้ยลื่นลื่นลื่น ลื่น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 โอ้โห อย่างกับน้ำพุเลย ตอนนี้น่าจะถึง100ชิ้นส่วนนะ ดูทรงแล้ว มีให้เก็บเยอะเหลือเกิน ใกล้ๆมันยิงไม่ค่อยแม่นเลย <laughs> ตรงนี้ ตรงนี้มีเหมือนทางเข้าเลย คืออะไร อู้ ประตูเปิดไม่ได้เหรอ โอ้ยลื่นลื่นลื่น แล้วขึ้นยังไงอะ โลเก็บเหรียญก่อนละกัน แฮร์รี่กำลังจะแย่ แฮร์รี่ เดี๋ยวก่อนนะแล้วมันต้องมีทางขึ้นอ๋อนี่ไงนี่ไง มันกระโดดไปฝั่งนู้นได้ โอเคโอ้ยล่วงล่วง ทำไมแฮร์รี่เอ้า ลงมาทำไม อุ้ย ชนเหรอ อุ้ย เราต้องปรับ ควบคุมวิญญาณ เป็นแฮร์รี่ก่อน โอ้ยล่วงแล้ว โอ้ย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 มันจะดูวิญญาณฉัน เอ็กเพรสโซ่แพรตุ้มนุ่ม โอ้ยมันต้อง ยิงไม่ได้เราต้อง อย่างนี้โอเค เออ นี่ไง เอ็กเพรสโซ่ปาตูนัม เอออีกตัวนึง หมดแล้ว เพี้ย เอ้า นี่เสกควาง แล้วเดอะเบิลดอกเข้ามาช่วยแฮร์รี่ แล้วผู้คุมก็จับซีรีส์แบ็กไป ยังเก็บของไม่เสร็จเลยอ่ะไม่น่ายิงผีหมดเลย เสียดายชิ้นส่วน ช่วยนักเรียนได้1คน ได้ก้อนทอง2อัน โอเคครับ เดี๋ยววันนี้พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเข้ามาติดตามใหม่ในตอนต่อไป ถ้าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกด like กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ